ปอ โรเบิร์ต กระติก ขอขมาแม่แตงโม ยกโทษให้2คน ยกเว้นกระติก เผชิญหน้ากันครั้งแรกสำหรับปอ พร้อมด้วยโรเบิร์ต และกระติกเพื่อนที่อยู่ด้วยกันบนเรือกับแตงโม เข้ากราบขอขมาคุณแม่แตงโม ที่สภ.เมืองนนทบุรี โดยปอและโรเบิร์ตร่ำไห้กราบขอขมาคุณแม่ ขอฝากตัวเป็นลูกชาย และให้คำมั่นสัญญาว่าจะดูแลให้ดีไม่น้อยกว่าแตงโมดูแล ซึ่งคุณแม่ของแตงโมยอมให้อภัยเห็นความจริงใจของทั้งคู่ในขณะที่กระติกเพื่อนรักและผู้จัดการของแตงโมได้กราบขอขมาเช่นเดียวกัน โดยแม่แตงโมไม่รับพวงมาลัยและได้ซักถามกระติกถามว่าทำไมถึงไม่ติดต่อคุณแม่เลย ปิดบังความจริงอะไรหรือไม่พร้อม ทั้งยังถามว่าแตงโมเสียชีวิตไม่เห็นน้ำตาของกระติกเลย ซึ่งกระติกก็ได้มีการตอบโต้แม่ว่า หนูตั้งสติไม่ได้ สติแตก ไม่ได้โทรหาคุณแม่เป็นคนแรก หนูเสียใจกับการจากไปของแตงโม และที่พูดถึงเรื่องแม่ไม่ใช่นักประดาน้ำ เพราะหนูสื่อสารไม่เก่ง หนูไม่รู้จะคุยกับแม่ยังไง หนูเสียใจจริงๆ ยอมรับให้แม่ว่าหนูเสียใจจริงๆ และที่ไม่ได้ร้องไห้ เพราะการแสดงออกของคนเรามันแตกต่างกัน หนูอยู่ต่อหน้าคนอื่น หนูทำไม่ได้ หนูเป็นคนแบบนี้ หนูไม่มีอะไรปิดบังคุณแม่ ทุกวันหนูนอนคิดถึงโม เรื่องนี้มันไม่มีความจริงเกินกว่านี้แล้ว หนูชวนเพื่อนไปนั่งเรือสวยๆ แต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เรื่องจริงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ให้เล่าเป็นพันๆครั้ง หนูอธิบายกี่ทีก็รู้แค่นี้จริงๆ อยากให้โมเข้าฝันแม่ หนูพูดไปแม่ก็ไม่เชื่อ หนูผิดที่ไม่โทรหาแม่ หนูไม่กล้าเผชิญหน้า วันนั้นที่ไม่เข้าไปดูศพแตงโม เพราะอยากจำแต่ภาพดีๆของแตงโม และที่ไม่กระโดดลงไปช่วยแตงโม เพราะว่ายน้ำไม่เป็น จนสถานการณ์ดูบานปลาย กระติกจึงได้ก้มลงกราบ และมอบพวงมาลัยให้กับคุณแม่ ซึ่งคุณแม่ก็เผยว่าแม่ให้อภัยพี่ปอกับพี่เบิร์ด แต่กระติกยังไม่ให้อภัย จนกว่าคดีจะสิ้นสุด
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ